สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อืม
รายการ
รายการคน อวดผี
โอเค
ท่องเที่ยว
เอาแหละ
ท่องเที่ยวไทย
อ่า
ท่องเที่ยววันนี้เรา
อยู่ที่ไหนกันคะ
พาพี่น้องมาพบกับ วิจิตรกรรมการทำร่มที่บ่อสร้าง
จังหวัดเชียงใหม่
อืม
บ้านบ่อสร้างจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เป็นบ้านเกิด
บ้านเกิดของน้องเขา
จันทักษิณ
อ่า
ก็พามาแวะดูตรงนี้ฮะมีก็มา
อ่า แนะนำครับ
ตาม
แนะนำ
เชิญ
มาดู
หน่อยครับ
ไกด์
ภาพ ต่างๆเป็นภาพศิลป์วิจิตรศิลป์ตรงนี้
กิจกรรม
จะมีเป็นภาพน้ำตกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของวัฒนธรรมของที่นี่หรือเปล่าคะ
ประมาณ ประมาณภาพแค่นี้ก็ตามที่ดูราคา ไม่ไม่น่าจะถูกมากนะครับ
สองพันห้าสองพันห้าร้อยบาทเหรอ
ที่นี่เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวให้หมดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูช้างกัน
ค่ะ
ไปดูช้างไปดูช้างที่
ไปดูช้างลากซุง
ปานช้าง
ที่บางช้างเดี๋ยวเราจะไปกัน
อืม
เอ่อ
ภาพที่สวยมากเลยครับ
แล้วเสร็จเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันตรงนี้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนครับ
ที่ตลาดน้ำอัมพวา
อ๋อคนละที่ ที่นี่บ่อสร้าง
พบกับผมพิธีกร ผมหนุ่มเชิญยิ้ม
หนุ่มไม่ใช่
อะไร
ภาพนี้สวยมากพี่ไอซ์
น้องไอ้อย่าเล่นดิ ไอ้
สวยมากภาพนี้เท่าไหร่คะคุณพี่
ภาพนี้นี่ถ้าผมให้ตีการตีนะประมาณ
นี่กำลังถ่ายทำออกรายการ พิธีกร
ประมาณสองแสน
โอ้สองแสน
ไม่ใช่ครับภาพนี้แค่ยี่
อาจารย์เฉลิมชัยวาดเองเลยหรือเปล่าคะ
ถูกมากเลยครับถ่ายพี่
ดูภาพนี้ดูภาพนี้
อันนี้แค่สองร้อยบาท
ภาพนี้ตีราคาประมูลราคาไม่ได้เพราะว่า มันเป็นการ สร้างด้วยอารมณ์ศิลป์จริง
ทำด้วยอะไรครับภาพที่ทำ
อืม
วาดได้ครั้งเดียวนอกนั้นวาดไม่ได้เลย
ด้วยอะไรครับ ภาพที่ทำด้วยอะไรครับ
ภาพนี้ภาพ วางเดอะสกิท พอย
เป็นภาพเหมือนสามมิติเลยนะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ภาพนี้ตีราคาได้ประมาณสามแสนห้า
สามแสนกว่าแอบไปถามมาแล้วครับ
โอ้โหสามแสน
ได้
สามแสนห้า
สามแสน
ไม่ขายขายแค่สามบาทห้าสิบ
โอ้โห มีมีโคมไฟด้านนี้ค่ะ
นี่คอมไฟดิ
ไปดูข้างหน้าครับตามไปตามไปอีกหน่อยครับเราตามไป
ตกลงเราตามตากล้องหรือกล้องตาม
เราตามไป เราตามมาครับตามมา
ตากล้องต้องตามค่ะ อันนี้คือโคมไฟใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียก
ทำด้วยกระดาษสานะครับ
โคมไฟ
อืม
กระดาษเดินปฐมร่วมมือ
อืม
อันนี้โคมไฟยี่เป็งใช่ไหมคะ
ยิบเป่งเราสามารถไปปล่อยตามงานได้
ไปดูรูปอะไรครับ
อืม
ปล่อยนี่ก็เป็นโคมไฟ
ล้านนาออกแนวล้านนาหน่อย
มันไม่ใช่ของเล่นนะ
จุดไฟข้างล่างแล้วก็ปล่อยขึ้นฟ้า
อะไร มันไม่ใช่ของเล่นเดี๋ยวไปดูตลาดนู้นเดี๋ยวไปที่
ไม่นะพี่อันนี้โคมไฟไฟฟ้าเสียบไม่ใช่เหรอคะพี่
คิดว่าน่าจะใช่
ไม่เอานี่มันไม่ใช่
เออ
แต่
ของเล่น
ค่ะ
ก็เขาเรียกโคมไฟ
ค่ะ
โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพา
พาไปดูร่มหน่อยครับพาไปดูร่ม
เจอกันใหม่
ไปดูร่มหน่อยร่ม
อีกอีกช็อต
อีกช็อตหนึ่ง
พักโฆษณากัน
อ๋อโฆษณาตัด
โอเคโฆษณาปุ๊บ
ช่วงนี้ตัดโฆษณาหน่อยครับ
โอเค